หาเรื่องพิมพ์หนังสือแบบเรียนนู่นนี่นั่นคือเท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นเรื่องงบประมาณหมดเลย มันไม่มีเรื่องนโยบายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะว่าไปแล้วเนาะจะชั่วจะดีเนี่ย โดยเฉพาะช่วงนี้ผมคิดว่าเขาคงจะทำผลงานได้บ้างล่ะก็ไปกลับไปอยู่ที่เพื่อไทยมันก็น่าจะดีหรือเปล่า นะครับแล้วก็หาคนที่มัน มาปฏิรูปปฏิวัติการศึกษาซะหน่อย มันน่าจะดีนะ มันก็อาจจะได้คะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่า นะครับอย่าไม่มุ่งแต่การใช้งบประมาณเลยมุ่งว่า จะมี มาตรการอะไรวางรากฐานเพราะเป็นฝ่ายบริหารนะครับทำให้การศึกษาไทยเนี่ย มันได้ขยับซะบ้างนะครับ จำกันได้ไหมครับมือปราบสายเดี่ยวท่านชื่ออะไรครับอ๋อ เออ เป็นอาจารย์ของ พรรคพวกผมเองเขาเรียนทันกันนะครับ ร้อยตำรวจเอก ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์อาจารย์ปุ นะครับอาจารย์ปุ นะครับท่านเป็นคนเฮียบ นะครับอาจารย์ปุ เพื่อนรุ่นพี่ผม เรียนทันท่านนะครับที่ในร้อยสัมพันธ์นะครับ ก็เคยเล่าเรื่องอาจารย์ปุให้ผมฟังนะครับว่าสมัยนู้นเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับ อ่าท่านอาจารย์ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์นะครับ อ่า ก็บอกแล้วครับพอตรงไปแล้วทำให้ เอ่อ หลายคนเสียประโยชน์ เขาก็จะหยิบคนที่ตรงๆเนี่ยมาใช้งานเพื่อเรียกคะแนนเสียงในระดับหนึ่ง แล้วพอได้แล้วเขาก็จะเอาโยกคนพวกนี้ออกไปแล้วก็จะเอาคนที่มาทำเม็ดเงินเข้ามาบริหารต่อ น่า โอ้โหผมว่า แปดสิบได้มั้งอ่ะ ไม่ถึงก็ใกล้เคียงนะผมว่าอาจารย์ปุรชัยนะครับ ไม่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 ถึงก็น่าจะใกล้เคียงเนาะแปดสิบอาจารย์ปุรชัยนะครับ ท่านทำงานได้ดีมากครับอ่าใช่ครับคือท่านอาจจะเป็นคนรุ่น รุ่นเก่าที่ ใช้อุดมการณ์เป็นตัวนำ นะครับ ใช้ผลประโยชน์เป็นตัวตาม นะครับท่านใช้อุดมการณ์เป็นตัวนำนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยนักการเมืองข้าราชการไทยเนี่ยมันใช้ผลประโยชน์เป็นตัวนำนะครับอุดมการณ์มันทิ้งไว้ข้างหลังบ้านนะครับมันเป็นซะอย่างนั้นไปนะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับท่านไหนมีอะไรอยากพูดคุยอยากจะพิมพ์อยากจะเสนอแนะอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ จะมีใครมาทำแทนท่านได้แบบนั้นบ้างหรือเปล่าครับ ผมบอกแล้วพี่อโนไทย เมืองไทยเนี่ยคนดีคนเก่งเยอะครับ แต่คนกล้าเนี่ย น้อยครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เราตัดเรื่องทั้งหมดออกไปก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอาจารย์พิลงลองเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะมีปัญหานี้ขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี้ผมพูดนะครับว่า ผมเลี่ยงคำว่าหนอนบ่อนไส้นะครับเมื่อวานนี้มีหลายสำนักข่าวมาพูดนะครับว่า มันต้องมีหนอนบ่อนไส้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่ากรรมการกสทชเนี่ย ฆ่ากันเองคือ ไอ้ บันทึกการประชุมเนี่ย มันหลุดออกไปที่บริษัททรูได้ยังไง แสดงว่ามันมีคนนำ ข่าว เนี่ย ไปรายงานเนี่ยท่านเห็นไหมครับ การที่ไปขัดผลประโยชน์ของใครบางคนเนี่ยมันก็เกิดปัญหาได้เหมือนกันอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ ไทยไม่ควรมีคาสิโนเพราะเรามีเอกลักษณ์ความเป็นไทยมีประเพณีที่ดีและงดงามต่างชาติต้องการแบบนั้นครับ ถ้าจะอ้างเรื่องท่องเที่ยวนะครับคุณยายหมู ผมว่าอ้างไม่ขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเขาต้องการคาสิโนเนี่ย หรือต้องการเครื่องเล่นมหาสนุกเนี่ย เขาไม่ต้องมาไทยหรอกครับเอาพูดตรงๆอากาศไทยไม่ได้ดีแบบนั้นนะครับไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์ไปอะไรดีกว่าเยอะแยะนะครับ แต่ที่เขาต้องการมาไทย เขาต้องการการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จุดแข็งของความเป็นไทยเนี่ยคือความมีเอื้อเฟื้อมีน้ำใจ นะครับเพราะฉะนั้นบ่อนคาสิโนเนี่ย มันเป็นแค่ เครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ กลุ่มทุนกลุ่มผลประโยชน์ เข้าไปตักตวงแสวงหาแล้วเอาเม็ดเงินมาแปรเปลี่ยนเป็นอำนาจรัฐแล้วมาครอบครองประเทศเท่านั้นเองนะครับนี่พูดตรงไปตรงมาผมหาข้อมูลมาให้แล้วไงครับว่า ถ้ามันดีจริงเนี่ย บ้านเราเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยมีคาสิโนนะครับสมัยจอมพลปเนี่ยมีตั้งสิบสองแห่งนะครับแล้วต้องยกเลิกนะครับ หลังล่าสุดเนี่ย สมัยนายควงอภัยวงศ์มั้งถ้าจำไม่ผิด นะ